ครับการระลึกถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปีครับวันกำนันผู้ใหญ่บ้านเชิดชูเสาหลักแห่งแผ่นดินนักปกครองท้องที่ผู้เป็นด่านหน้าในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนครับ นายชยันศิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเนื่องในวันกำนันผู้ใหญ่บ้านณห้องประชุมมหาวิทยาลัยเจ้าพระยาโดยมีว่าที่ร้อยตรีณรงค์ชัยจินดาพันธ์นายอำเภอเมืองนครสวรรค์พันตำรวจเอกเศรษฐวุฒิรอดจันทร์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์และหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านเข้าร่วมในพิธีดังกล่าวซึ่งกิจกรรมในวันนี้ครับประกอบด้วยช่วงเช้ามีพิธีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์พร้อมถวายภัตตาหารและปัจจัยแด่พระสงฆ์หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์ได้อ่านสารรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยพร้อมทั้งเป็นประธานมอบรางวัลและประกาศเกียรติคุณให้แก่กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์ประจำตำบลสารวัตรกำนันและผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านชั้นที่สองจำนวนห้ารายด้วยกันครับ
เนื่องในโอกาสวันที่ สิบ สิงหาคม วันกำนันผู้ใหญ่บ้านเวียนมาบรรจบครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปี กระทรวงมหาดไทยค่ะได้ตระหนักถึงความสำคัญของสถาบันกำนันผู้ใหญ่บ้าน ซึ่งเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาล กระทรวงทบวงกรม ไปสู่การปฏิบัติในพื้นที่ค่ะ ให้เกิดเป็นผลรูปธรรม เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ด้วยค่ะ